สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเบิ่ง เฮ็ดที่ ฟักไข่แบบบ้านๆครับผม ไอ้ไข่นกเนี่ยมันมีอยู่สอง สอง สองจำพวกนะครับผม อันนี้ไปตัดหญ้ามาครับผม ตัดหญ้ามา พอดีมี เห็ดห้างตามคันนาครับ ไม่พอพอดี ถ้าจะถิ่มไว้น้ำคันนาก็เป็นอาหาร เพราะหานกเอี้ยงก็เป็นอาหารงู ตอนแรกผมจะเอา เอามาทอด พอกระเทาะ ใบหนึ่งนะครับ ไก่มันเป็นตัวแล้วครับ ผมก็เลยหาหลอดไฟ หลอดไฟมา นี่ครับผมมาเพาะ แล้วก็ไปตัดหญ้าอีกไปพร้อมอีกครับผม อันนี้บ่กล้ากระทอครับว่าเป็นจั่งใดบ่รู้ครับรู้สึกว่าจะเบาๆ อันนี้ครับ เก็บไว้กะ เบิดโดนชะตากรรมเหมือนกันครับ ก็เลยต้องยอม เอามาฟักเองครับ ถ้าฟักเลี้ยงได้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม นี่ครับ ผมบางคนบอกว่าไข่นกตูมไข่นกอีหลุม ผมก็บ่รู้ว่าไข่นกหยัง แต่เอามาฟัก ต้องลองครับว่า จะได้ผลผมก็บ่รู้เหมือนกันครับผม มาเก็บไว้ก็ ตายเอามาก็คือกันครับ ลองลองมึงครับพี่น้องครับง่ายๆครับเฮ็ดแบบง่ายๆ ไฟบ้านเราเนี่ยครับเสียบใส่กล่อง นี่ครับพี่น้อง ว่าจะมีผลประสบความสำเร็จบ่ น่าจะประมาณสักสามสี่มื้อครับ ประมาณนะ นี่ครับพี่น้องครับ ครับมาคลิปนี้ก็ซอยกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผม